เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าหงส์แดงจะทำการเสริมทัพอย่างแน่นอนเพื่อสร้างทีมใหม่ในฤดูกาลหน้าหลังซีซั่นนี้วืดแชมป์ไปทุกรายการและนักเตะหลายคนจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์เพราะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าเราจะดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาในทีมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเราจะซื้อนักเตะที่เราต้องการแต่ถ้าเขาตั้งราคาสูงเกินไปเราก็จะไม่สามารถปิดดีลได้สำเร็จแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะดึงนักเตะที่เราต้องการเข้ามาอยู่ในทีมได้สำหรับนักเตะที่ลิเวอร์พูลจะดึงมาเสริมทัพเป็นลำดับแรกคือผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเนื่องจากทั้งอเล็ก อ็อกเลต แชมเบอร์เลนและนาบีเกตากำลังจะย้ายออกไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับเจมส์มิลเนอร์ที่มีข่าวตกลงกับไบรตันไปที่เรียบร้อยแล้วทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับเมสันเมาส์คือเป้าหมายของลิเวอร์พูลขณะที่เว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่านอกจากสองรายนี้แล้วยังมีไรอันกาเวนแบกอีกคนที่ลิเวอร์พูลก็สนใจเช่นกันคนแรกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของไบรตันดูเหมือนว่าจะเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วแต่เจอร์เกนคล็อปก็ยังรักษามารยาทไม่พูดถึงเมื่อโดนนักข่าวจี้ถามในงานแถลงข่าวก่อนเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดคืนวันเสาร์นี้ล่าสุดโรมาโนยืนยันว่าแม็กอลิสเตอร์มีโอกาสที่จะได้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหลังจากมีการพูดคุยมีความคืบหน้าไปเยอะมากแล้วแม็กอลิสเตอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมชาติอาร์เจนตินาฝ่าหากคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันและเกมล่าสุดเป็นคนซัดจุดโทษให้ไบรตันเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ต้องแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลที่ก็เล็งแม็กอลิสเตอร์อยู่เหมือนกันขณะที่ค่าตัวน่าจะสูงกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทคนต่อไปคือเมสันเมาส์กองกลางเชลซีเมาส์ยังคงเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แค่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นและจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าจะย้ายสังกัดในช่วงจบฤดูกาลนี้เมาส์มีอาการบาดเจ็บและหลุดเป็นตัวสำรองของเชลซีในช่วงหลังโดยเป็นที่คาดการณ์ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่กลับมาเล่นให้สิงห์บลูอีกแล้วในช่วงท้ายซีซั่นนี้หลังจากเข้ารับการผ่าตัดเล็กที่กระดูกเชิงกรานหากลิเวอร์พูลได้ตัวเมสันเมาส์ไปร่วมทีมก็น่าจะปรับตัวเข้ากับระบบของเจอร์เก้นคล็อปได้ไม่ยากเพราะฝีเท้ายอดเยี่ยมอยู่แล้วและผ่านการติดทีมชาติอังกฤษมาแล้ว สามสิบหก นัดทำได้ ห้า ประตูอย่างไรก็ตามนอกจากหงส์แดงแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจเมสันเมาส์เช่นกันส่วนค่าตัวน่าจะอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทรายต่อไปคือไรอันกาเวนแบกกองกลางบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวยอมรับว่าอยากได้รับโอกาสลงสนามมากกว่านี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีเคยทำผลงานได้โดดเด่นกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจนถึงได้รับการยกย่องให้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งณเวลานั้นก่อนจะย้ายมาเล่นที่ถิ่นอาริอันส์อารีนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาแต่กาเวนแบกกลับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้เลยกับบาเยิร์นมิวนิกโดยส่วนใหญ่เป็นแค่ตัวสำรองทำให้ช่วงที่ผ่านมาเขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมเป็นอย่างหนักโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลกาเวนแบกดูเหมือนจะเป็นแฟนบอลของ ลิเวอร์พูลเช่นกัน หลังจากมีภาพที่เขาสวมชุดแข่งของหงส์แดงในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทำให้การย้ายทีมมาถิ่นแอนฟิลด์มีความเป็นไปได้เหมือนกัน โดยค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ